ผลการดำเนินงานโครงการตามนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดอำนาจเจริญ ภายใต้การกำกับดูแลของนายณรงค์ เทพเสนา ผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ หนึ่ง นโยบายสร้างวิธีการทำงานสู่การปฏิบัติ ศูนย์บริการเกษตรพิรุณราช มีเกษตรกรยื่นเรื่องขอความช่วยเหลือด้านปัญหาหนี้สิน ด้านพืช ด้านวิชาการเกษตร และด้านปัจจัยการผลิตหน่วยงานกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดำเนินการแก้ไขปัญหาเสร็จสิ้น สามร้อยหกสิบสอง เรื่อง ผลการดำเนินงาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สอง นโยบายเร่งรัดจัดที่ดินทำกินให้กับเกษตรกร สำนักงานปฏิรูปที่ดินจังหวัดอำนาจเจริญ ปรับปรุงสปก สี่ศูนย์หนึ่ง เป็นโฉนดเพื่อการเกษตร สามพันสองร้อยสามสิบหก ฉบับ สาม นโยบายบริหารจัดการน้ำ ได้แก่โครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ก่อสร้างแหล่งน้ำและสนับสนุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการจัดหาแหล่งน้ำและเพิ่มพื้นที่ชลประทาน ก่อสร้างแหล่งน้ำและระบบส่งน้ำเพื่อชุมชนชนบท โครงการก่อสร้างแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน โครงการบริหารจัดการดินและน้ำทั้งบนดินและใต้ดินในพื้นที่เสี่ยงภัยแล้ง เพื่อเพิ่มศักยภาพการผลิตของเกษตรกร สามารถเพิ่มพื้นที่ชลประทานและแหล่งน้ำในไร่นานอกเขตชลประทาน เกษตรกรมีน้ำในการทำการเกษตรและสามารถใช้ประโยชน์จากที่ดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ สี่ นโยบายยกระดับสินค้าเกษตรบริการมูลค่าสูง ได้แก่โครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน ข้าวอินทรีย์ ตรวจรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ส่งเสริมและพัฒนาการผลิตข้าวอินทรีย์ โครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน ส่งเสริมเกษตรกรผู้ผลิตเกษตรอินทรีย์ โดยระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วม พี จี เอส โครงการพัฒนาเกษตรกรรมยั่งยืน ยกระดับคุณภาพมาตรฐานสินค้าเกษตร ด้านหม่อนไหมตรวจประเมินแปลงหม่อน จี เอ พี และการผลิตเส้นไหม โครงการร้านอาหารวัตถุดิบปลอดภัยเลือกใช้สินค้าคิว คิวเรสตอรอง สร้างความมั่นใจให้นักท่องเที่ยวผู้บริโภคที่ใส่ใจสุขภาพและแรงจูงใจให้กับเกษตรกรในการผลิตสินค้าเกษตรที่มีคุณภาพปลอดภัยโครงการพัฒนาสินค้าเกษตรมูลค่าสูงด้านการประมง ถ่ายทอดเทคโนโลยีการผลิตด้านประมง สนับสนุนปัจจัยการผลิต โครงการส่งเสริมและพัฒนาเพื่อเข้าสู่ห่วงโซ่อุปทาน และบริการมูลค่าสูง โครงการสินค้าเกษตรและบริการมูลค่าสูง หนึ่งท้องถิ่น หนึ่งสินค้าเกษตรมูลค่าสูง จัดเวทีแลกเปลี่ยนและเก็บข้อมูล หาแนวทางแก้ปัญหา ขับเคลื่อนให้กลุ่มมีรายได้เพิ่มขึ้นห้า นโยบายยกระดับศักยภาพของเกษตรกรสถาบันเกษตรกรให้เข้มแข็งได้แก่ โครงการส่งเสริมและพัฒนาสถาบันเกษตรกร ยกระดับสถาบันเกษตรกรเป็นผู้ประกอบการธุรกิจสินค้าเกษตร โครงการส่งเสริมและพัฒนาวิสาหกิจชุมชน วิสาหกิจชุมชนสามารถจัดทำแผนพัฒนากิจการที่เหมาะสมกับการดำเนินงานได้ โครงการสร้างความเข้มแข็งกลุ่มการผลิตด้านประมง กลุ่มสระน้ำตำบลเปือย เน้นการลดต้นทุนการผลิต เพิ่มผลผลิตสินค้ามีคุณภาพได้มาตรฐาน และมีตลาดรองรับ โครงการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรกรและองค์กรเกษตรกร องค์กรเกษตรกรมีความเข้มแข็ง ครัวเรือนเกษตรกรมีความมั่นคงด้านอาหาร โครงการส่งเสริมระบบการเกษตรแบบแปลงใหญ่เพื่อเพื่อปรับเพิ่มผลิตภาพการผลิตสินค้าเกษตร โครงการส่งเสริมระบบการเกษตรแบบแปลงใหญ่ในเขตปฏิรูปที่ดิน ฝึกอบรม และศึกษาดูงาน ช่วยให้เกษตรกรมีความสามารถในการผลิตพืชสมุนไพร และมีตลาดรองรับ โครงการส่งเสริมระบบการเกษตรแบบแปลงใหญ่ ประมงถ่ายทอดความรู้ วางแผนการตลาด ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น โครงการส่งเสริมระบบการเกษตรแบบแปลงใหญ่ปศุสัตว์ ปรับระบบฟาร์มป้องกันโรค จี เอฟ เอ็ม และกิจกรรมลดต้นทุน เพิ่มผลผลิตในการผลิตอาหารสัตว์ ช่วยให้เกษตรกรมีรายได้เพิ่มขึ้น โครงการส่งเสริมระบบการเกษตรแบบแปลงใหญ่ข้าว จัดทำแปลงเรียนรู้ ประชุมหน่วยงานภาคี ร่วมกับผู้นำกลุ่มนาแปลงใหญ่ และส่งเสริมการตลาดข้าว หก นโยบายจัดการทรัพยากรทางการเกษตร โครงการส่งเสริมเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม จัดเวทีรณรงค์ สร้างการรับรู้และเรียนรู้การเกษตรที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม Green Day เจ็ด นโยบายรับมือกับภัยธรรมชาติ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดตั้งศูนย์ติดตามและแก้ปัญหาภัยพิบัติด้านการเกษตรจังหวัดอำนาจเจริญ โดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร่วมกับภาคีเครือข่าย แปด นโยบายสานต่อการทำสงครามสินค้าเกษตรเถื่อน โครงการป้องกันและปราบปรามการลักลอบนำเข้าส่งออกสินค้าประมงผิดกฎหมาย เพื่อเป็นการป้องกันและเฝ้าระวังการกระทำผิดกฎหมายด้านประมง โครงการป้องกันและปราบปรามการลักลอบนำเข้าส่งออกสินค้าปศุสัตว์ผิดกฎหมาย เพื่อเป็นการป้องกันและเฝ้าระวังการกระทำผิดกฎหมายด้านปศุสัตว์ โครงการป้องกันและปราบปรามการลักลอบนำเข้าส่งออกสินค้าเกษตรผิดกฎหมาย เพื่อให้ประชาชนได้รับความปลอดภัยจากการบริโภคสินค้าเกษตร ที่ใช้ปัจจัยการผลิตที่ได้มาตรฐานความปลอดภัย เก้า นโยบายอำนวยความสะดวกด้านการเกษตร การประกันภัยพืชผลการเกษตร ข้อเสนอโครงการประกันข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการขับเคลื่อนการประกันภัยการเกษตร โครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดอำนาจเจริญปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบพัฒนาจังหวัดได้แก่ โครงการส่งเสริมและยกระดับการพัฒนาการผลิตและการตลาดสินค้าเกษตรปลอดภัยเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจ โครงการส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพการผลิตพืชผักเกษตรปลอดภัยเพื่อความมั่นคงทางเศรษฐกิจ โครงการภูจำปาโมเดล สร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์สมุนไพร ประยุกต์ใช้นวัตกรรมภูมิปัญญาและเชื่อมโยงตลาด โครงการอำนาจเจริญเมืองสมุนไพร อำนาจเจริญเฮอร์บัลซิตี้ เกษตรกรสามารถสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์สมุนไพร การประยุกต์ใช้นวัตกรรมภูมิปัญญาและเชื่อมโยงตลาด โครงการส่งเสริมและเพิ่มประสิทธิภาพระบบน้ำเพื่อยกระดับการผลิตเกษตรปลอดภัย โครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของกลุ่มจังหวัดปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรอินทรีย์ ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นในสินค้าเกษตรอินทรีย์ของจังหวัด โครงการสินค้าเกษตรปลอดภัยได้มาตรฐาน ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นในสินค้าเกษตรปลอดภัยของจังหวัด โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยได้มาตรฐาน ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นในสินค้าเกษตรปลอดภัย ด้านปศุสัตว์ของจังหวัด โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าเกษตรปลอดภัยได้มาตรฐาน ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นในสินค้าเกษตรปลอดภัย ด้านประมงของจังหวัด โครงการส่งเสริมการผลิตสินค้าปลอดภัยเป็นโครงการเพื่อให้ผู้บริโภคมีความเชื่อมั่นในสินค้าเกษตร ทั้งด้านพืช ด้านปศุสัตว์ และด้านประมง เป็นสินค้าปลอดภัยได้มาตรฐาน และโครงการพัฒนาอาชีพการเพาะเลี้ยงปลาตะเพียนขาวในบ่อดิน เกษตรกรมีความรู้ในการเพาะเลี้ยงปลาตะเพียนขาวในบ่อดินและมีรายได้เพิ่มขึ้น ขอขอบคุณข้อมูลจากหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ดำเนินการรวบรวมจัดทำโดย สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดอำนาจเจริญ
อำนาจเจริญ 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 คอยคนอำนาจเจริญ อำนาจเจริญ อำนาจเจริญ